สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับแกเรธ เซาธ์เกตกุนซือทีมชาติอังกฤษต้องการเห็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงสนามมากกว่านี้พร้อมย้ำว่ากองหลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือผู้เล่นคนสำคัญของทีมแม้ว่าปราการหลังจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจะแสดงความผิดพลาดในเกมเนชั่นลีกนัดล่าสุดที่อังกฤษเสมอกับเยอรมนีสามประตูต่อสามแต่ทางด้านเกเรธ เซาธ์เกตก็ยังออกมาปกป้องและต้องการเห็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงสนามมากกว่านี้ผมรู้ว่าทุกคนบอกว่าแฮร์รี่สำคัญสำหรับผมแต่เขาสำคัญสำหรับเรามันคือเราไม่ใช่ผมทำไมเราถึงเลือกเขาเพราะเขาเป็นผู้เล่นที่ให้โอกาสเราชนะมากที่สุดจริงแล้วเราทุกคนควรจะต้องการแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและลงเล่นด้วยความมั่นใจและแน่นอนว่าใช้ได้กับผู้เล่นได้ไม่กี่คนแต่เขาเป็นเพียงคนเดียวที่ทุกอย่างลงเอยซึ่งจะต้องเป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับเขาจริงๆแต่เขาแสดงบุคลิกที่ยอดเยี่ยมผมคิดว่าเขาเป็นตัวละครที่จะสามารถเอาชนะสิ่งนี้ได้เขาเป็นเด็กที่มาจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดถึงฮัลซิตี้และเขาเหมือนกับพวกเราส่วนใหญ่และเขามีอุปสรรคมากมายกีดขวางและนั่นถือเป็นสิ่งที่หล่อหลอมบุคลิกของเขานั่นเองแกเรธ เซาธ์เกตนะครับได้กล่าวไว้นั่นเองงานนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย